นี่คือการตัดแว่น progressive ที่ดีที่สุดในชีวิตผมเลยครับ หลังจากที่มีปัญหาสายตายาว มัธยาคือร้านแว่นตาที่ควบคุมมาตรฐานโดยจักษุแพทย์และตัดแว่นโดยทีมนักทัศนมาตรเป็นการลงทุนกับสายตาที่คุ้มค่าที่สุดเลยครับ
อยากตัดแว่นตา progressive ต้องมัธยาวิชั่นเซ็นเตอร์ มัธยาวิชั่นเซ็นเตอร์
คำถามต่อมาก็ถามว่าอยากสอบถามพี่ประภาสครับ หุ้นราคาณปัจจุบันมีมูลค่าต่ำกว่า ราคาเหมาะสมที่คำนวณจากโมเดลต่างๆ เช่น ราคาปัจจุบัน สิบ บาท แต่ราคาที่คำนวณจากโมเดล พี อี หรือ พี ดี เค หรือ พี บี วี อยู่ที่ เช่น ห้า บาท จริงๆแล้วเราจะสามารถลงทุนได้จริงหรือเปล่าครับ เพราะมีคลิปหนึ่งที่พี่บอกว่าไม่แน่ใจครับว่าจำได้หมดไหม คือคนส่วนใหญ่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะยังไม่ประสบความสำเร็จเพราะใช้ข้อมูลในอดีต ซึ่งการที่คำนวณราคาเหมาะสมเป็นการใช้ข้อมูลในอดีตทั้งหมด
ใช่
ซึ่งทำให้ผมสับสนว่าผมจะทำยังไงดี เหตุผล เอ่อ หมายเหตุหุ้นที่สนใจที่เล่ามาคือหุ้นในกลุ่มโตช้าหุ้นแข็งแกร่งตามประ- ตามหลัก หก ประเภทหุ้นครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับ อย่างแรกนะ <coughs> เราเข้าใจเรื่องการประเมินมูลค่าหุ้นก่อนนะเบิร์ตนะ <coughs> จริง ๆ แล้วเบิร์ตพี่บอกเล่าให้ฟังนะครับว่า การประเมินมูลค่าหุ้นนะครับเบิร์ตเป็นเป็นเรื่อง common sense มาก ๆ เป็นเรื่อง common sense มาก ๆ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่ามันมีที่ดินแปลงหนึ่งเบิร์ตนะ มันมีที่ดินแปลงหนึ่งมีในกอนะครับนะเขาประกาศขายนะครับ อยู่ไร่ละหนึ่งล้านบาทนะเบิร์ตนะ ไร่ละหนึ่งล้านบาท <coughs> ติดถนนใหญ่ ติดถนนใหญ่ ไร่ละหนึ่งล้านบาทนะครับ ทีนี้ปรากฏว่าพี่กับเบิร์ตอะนะเราสองคนเนี่ยเป็นนักลงทุนโอเคปะแล้วเราทั้งสองคนเบิร์ตเราก็รู้ครับว่าไอ้ที่ดินแปลงไอ้เดี๋ยวเนี้ยเดี๋ยวจะมีห้างเซ็นทรัลเนี่ยมาเปิดข้างๆที่ดินแปลงนี้เลยเบิร์ต
อืม
ตอนนี้ยังไม่มีนะ ยังไม่มียังไม่ข่าวยังไม่ public ด้วย แต่เราสองคนนั้นรู้ก่อนโอเคปะสมมตินะ สมมตินะคำถามครับ ตอนนี้ไร่ละหนึ่งล้านบาท แล้วถ้าเราคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวเซ็นทรัลจะมาเนี่ยนะเราคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวราคาเนี่ยมันจะขึ้นไปห้าเท่าได้เลยสบายๆหรือเป็นไร่ละห้าล้านบาทได้เลยนะเราทั้งสองคนรู้นะเบิร์ตนะคิดดีๆคิดตามพี่นะครับ
อืม
พี่ถามต่อก่อน <coughs> สมมติพี่ approach คนแรกนะพี่ approach คนแรก พี่จะยื่นขอเสนอซื้อ พี่จะขอซื้อเขาหนึ่งล้านบาทเลยถูกต้องไหมครับ เพราะเขาขายหนึ่งล้านอยู่แล้วจริงไหมครับ
อืม
พี่จะไม่ต่อเขาจริงไหมไม่มีความจำเป็นต้องต้องต้องต่อจริงไหมแต่ปรากฏว่าเบิร์ตเนี่ยก็รู้เหมือนกันว่าเฮ้ยพี่พลาดแม่งการจะซื้อที่ดินแปลงนี้เบิร์ตจะทำไงครับ พูดมา
ล้านสอง
<coughs> พี่รู้อีก ไอ้นี่แม่งรู้ล้านสี่ครับ
<laughs> สองล้าน
สองล้านห้าครับ คิดว่ายังไหว
เออ เออ สองล้านห้า <chuckles>
<chuckles> อะไรก็ว่าไป
<chuckles> เออ
สังเกตไหม สังเกตไหมครับ Key point นะครับ การ valuation คือสิ่งนี้ครับเบิร์ต <coughs> การ valuation เนี่ยนะครับ มันคือการที่แต่ละคนเนี่ยครับเบิร์ต รู้มูลค่าที่แท้จริงครับเบิร์ต รู้มูลค่าที่แท้จริงของทรัพย์นี้ในอนาคตต่างหาก การที่ใครเนี่ยครับยังใช้ข้อมูลในอดีตนะครับ
อืม
เพื่อประเมินมูลค่าหุ้นในวันนี้เนี่ย รับรองได้ว่าคุณเนี่ยผิดทางครับ ผิดทางครับ
อืม
<coughs> ทีนี้คำถามคือทำไมราคาที่ดินแปลงนี้มันถึงวิ่งจาก หนึ่ง ล้านไป สองล้านห้า ได้จากเหตุการณ์เมื่อกี้ เหตุผลสังเกตดีๆนะเบิร์ตนะ
อืม
มันมี demand คือพวกเราสองคนใช่ไหมครับเบิร์ต และ supply คือที่ดินแปลงนั้นจริงไหม
อืม อืม
พี่เอาใหม่ครับเบิร์ต <coughs> ถ้าสมมุติว่าวันนี้ครับ วันนี้นะครับ คนที่รู้คือพี่คนเดียว เบิร์ตไม่อยู่ เบิร์ตไม่รู้ครับ พี่ขอซื้อ หนึ่ง ล้าน และปรากฏมีพี่คนเดียวที่ขอซื้อ พี่ราคาจะจบที่ราคาเท่าไหร่เบิร์ต
อืม ก็ล้านหนึ่ง
ล้านเดียว เห็นภาพไหมทรัพย์เดียวกัน
<clears throat>
ทรัพย์เดียวกันนะ มูลค่าเดียวกันนะ แต่ demand ไม่เท่ากัน
อืม
demand ไม่เท่ากัน demand น้อยลงเนี่ยนะครับ ทำให้ราคาหุ้นเนี่ย ราคาทรัพย์ตอนนั้นน่ะ มันก็ soft ลงเช่นเดียวกัน หุ้นก็เช่นเดียวกันเบิร์ต
อืม
<coughs> ราคาหุ้นเนี่ยฮะ กับมูลค่าของมันในอนาจริงๆในอนาคตเนี่ยนะครับ เป็นสิ่งที่มันขึ้นอยู่กับ demand และ supply ด้วย มันขึ้นอยู่กับ demand และ supply ด้วยว่ามีคนเนี่ยจะขายหุ้นเท่าไหร่ ซึ่งโอเคแหละ supply ที่ขายหุ้นก็คือจะปริมาณหุ้นในตลาดนั่นแหละนะครับ มันเท่าเดิมตลอด จริงไหมครับมันเท่าเดิมตลอดของหุ้นตัวเดิมนะ
อืม
ส่วนใหญ่ก็เท่าเดิมตลอดใช่ไหมครับ แต่ demand เนี่ยไม่เท่ากันครับ demand ดูตรงไหนครับ demand เนี่ยดูตรงปริมาณการซื้อขายในแต่ละวันโดยเฉลี่ยนะครับ ที่บอกว่า <coughs> ตอนนี้ทำไมตลาดหุ้นถึงลงเอาลงเอาเบิร์ต key หลักถ้าเอาตอบแบบ basic เลยนะ ตามหลักเศรษฐศาสตร์เลยนะเบิร์ต คือ demand ตอนนี้ปริมาณการซื้อขายต่อวันตอนของไทยตอนนี้ลดลงจากตอนหลังโควิดใหม่ๆอ่ะเบิร์ต สามสี่ เท่านะครับ
อืม
ไม่ได้ลดลง สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเบิร์ต ลดลง สามสี่ เท่านะครับ เห็นภาพปะ Key point ที่ราคาหุ้นลงตอนนี้ Key point คือเพราะ demand เนี่ยมันลดลงเยอะ ก็เหมือนราคาที่ดินเมื่อกี้ที่พูดกันเมื่อกี้นะครับ
อืม
คำถามคือ ดังนั้นคำถามคือ valuation เนี่ย คำถามคุณกำลังเอา valuation อะไรมา judge ว่าที่ดินแปลงนี้ควรจะราคาเท่าไหร่ครับเบิร์ต หนึ่งล้านหรือ สองล้านห้าครับ มันขึ้นอยู่กับอะไรครับ ถ้าเราบอกว่า เฮ้ย เราเนี่ยเอาสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในอดีต มาบอกว่าเนี่ย ถ้าที่ดินแปลงนี้ เดี๋ยวจะมีเซ็นทรัลมาเปิด แล้วมี demand เนี่ย มีคนนายหน้าแย่งกันซื้อที่ดินเนี่ย มันคือราคา สองล้านห้านะ คือราคาเหมาะสม สมมุตินะครับ <coughs> เห็นภาพปะ
อืม
น้องเลยบอกว่า เฮ้ย เนี่ย งั้นที่ดินแปลงนี้มันควรจะห้าบาท มันควรจะสองล้านห้า แต่ฉันซื้อในราคาล้านหนึ่ง เดี๋ยวมันจะวิ่งขึ้นไป แต่อย่าลืมเมื่อกี้ ตัวแปรมีอะไรบ้าง ตัวแปรคือ demand ด้วย
อืม
ตัวแปรคือ demand ด้วย พี่ถามต่อเบิร์ต สมมุติว่าถ้าที่ดินแปลงนี้ ไม่มีใครเนี่ยอยากซื้อที่ดินแปลงนี้เลย ไม่มีใครอยากซื้อที่ดินแปลงนี้เลย คือ demand น้อยเหมือนเดิมไปตลอด พี่ถามว่าราคาที่ดินแปลงนี้มีโอกาสขึ้นไปสองล้านห้าไหมครับ
อืม อืม
เห็นภาพไหมว่าเราเนี่ย <coughs> กำลัง valuation
จนกว่า จนกว่าเซ็นทรัลจะมาจริง ๆ <chuckles>
จนกว่าเซ็นทรัลจะมาจริง ๆ หรือถ้าเซ็นทรัลไม่มา ราคาหุ้นมันก็จะ หนึ่งล้านบาทไปตลอด ถูกต้องไหมครับ ราคาที่ดินแปลงเนี้ย เห็นภาพไหมดังนั้น
อืม
key point คือ <coughs> มันมันขึ้นอยู่กับหลายๆ factor เบิร์ตราคาหุ้นเนี่ย ถ้าเรา valuation ด้วยด้วย assumption ว่า เฮ้ย demand เยอะ เนี่ย การที่เราเนี่ยให้ พี อี หุ้นเนี่ยในอดีต อย่างที่บอกว่าเราต้องดูด้วยว่า เพราะ demand ในอดีตอ่ะมันเยอะกว่าตอนนี้หรือเปล่า แล้ว demand ในปัจจุบันเนี่ย
อืม
มันมีโอกาสที่ demand เนี่ยนะในปัจจุบันนะเบิร์ตมันจะขึ้นไปเยอะเหมือนในอดีตหรือเปล่า
อืม
อ่าเห็นไหมถูกต้องไหมครับดังนั้นเนี่ย <coughs> การ valuation เป็น common sense มากๆแบบนี้เห็นภาพไหมครับ <coughs> มันเป็น common sense มันเป็นมันเป็น demand supply เบิร์ตมันเป็น demand supply
อืม
ทำไมแล้วถามต่อนะว่าในอดีตอันไกลโพ้นเบิร์ตยี่สิบ ปีที่แล้ว สามสิบ ปีที่แล้ว valuation หุ้นเป็นยังไงเล่าให้ฟังสั้นๆ ในอดีตเนี่ยของหุ้นไทยเลยนะ หุ้นไทยเลยนะเบิร์ตสามยี่ห้าสามสิบปีที่แล้วเนี่ย พี อี เนี่ยต่ำสิบเท่าเกือบทุกตัว
อืม
พี อี ต่ำสิบเท่าเพราะอะไรครับ เพราะตลาดหุ้นไทยยังไม่เป็นที่นิยม แปลว่าอะไรครับ
อืม
demand เป็นไงครับ demand มันน้อยมากๆนึกออกไหมเข้าใจที่มายังครับ
อืม
ดังนั้นครับ valuation ที่เราใช้วิธีต่างๆ ประเมินที่ว่าเมื่อกี้นะครับ ล้วนแล้วแต่พึ่งพา demand ในอดีต รวมเป็น factor มาด้วยทั้งสิ้น ถูกต้องไหมครับ
อืม
ถูกต้องไหมครับแสดงว่า พี อี ที่เราใช้เราบอกว่าเนี่ย สมมติยกอย่างให้เห็นภาพนะเบิร์ตนะ ซี พี โอ ในอดีตเนี่ย พี อี สามสิบ เท่ามาตลอด เพราะอะไรครับ เพราะปริมาณการซื้อขายต่อวันมันสูงมากๆ demand มันเยอะมากๆนึกออกไหม พี อี เลยสามสิบ เท่า แต่วันนี้พอ demand มันลดลงเนี่ย พี อี ของ ซี พี โอ เหลือแค่ สิบห้า เท่าเองครับวันนี้
อืม
วันนี้ ซี พี โอ Home Pro นะเหลือ พี อี แค่ สิบห้าถึงสิบหก เท่าเองวันนี้ เห็นภาพไหม
อืม
แล้วพี่ถามต่อว่า <coughs> แล้วถ้า demand ในวันนี้ <coughs> มันจะเป็น demand พูดถึง demand นะ demand มันจะเท่านี้ไปตลอด ถามว่าราคาหุ้นจะขึ้นจากวันนี้ไหมคำตอบขึ้นครับเบิร์ตแต่ถ้า demand มันเท่านี้ไปตลอดเนี่ย พี อี มันก็จะเท่านี้ไปตลอดครับเบิร์ตถูกต้องไหมครับ
อืม
ถูกต้องไหมครับ อ่านะครับ ดังนั้นเนี่ย <coughs> การ valuation นะ มันคือสิ่งที่เราต้องเข้าใจ factor จริง ๆ ไม่ใช่ท่องจำไม่ใช่ท่องจำว่า <coughs> เราเอาค่าเฉลี่ยในอดีตที่แบบ demand เยอะๆ demand ล้นๆ มาเป็นบรรทัดฐานว่าเนี่ยราคามันต้องเท่านี้ พี อี ต้องเท่านี้นึกออกไหมอืมครับ
เออ พอฟังอย่างเงี้ย ทำให้ผมยิ่งรู้สึกว่า ดูที่ปันผลเนี่ย ก็เป็นทางออกที่ดีนะ <chuckles> เออ เพราะว่าคือในการลงทุนเราคาดหวังไม่ปันผลก็ Capital Gain ไอ้การที่เรากะเกณฑ์
ใช่
พี อี เนี่ย แปลว่า priority เราคือ Capital Gain นั่นแหละ แต่ว่าเนื่องจากแบบ
ใช่ถูกต้อง
พอมัน พอมันเปลี่ยนได้อะ พี อี Fair พี อี เนี่ย มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้เนี่ย โดยที่แบบไม่เกี่ยวกับผลประกอบการด้วย
ครับ ถูกต้องครับเบิร์ต
ไม่ ไม่จำเป็นต้องเกี่ยวกับผลประกอบการอย่างเดียวด้วย ใช้คำนี้
ถูกต้องครับเบิร์ต ใช่ครับถูกต้องครับเบิร์ต
เอ่อแต่ว่าปันผลเนี่ยคือแบบ
ผลประกอบการล้วน
มัน
ๆ
เออ ผลประกอบการล้วน ๆ แล้วก็
อืม
เข้ากระเป๋าเรา เอส เอ็ม เอสเด้งหาเรา
ตรงๆ
เออ แล้วก็ไปใช้จ่ายได้จริง
คือต้องบอกว่างี้
ๆอืม
คือบอกแบบนี้ครับเบิร์ตว่าจริง ๆ แล้วนะครับเบิร์ตนะ เอารากฐานเลยนะเบิร์ตนะ รากฐานของการลงทุนที่แท้จริงเนี่ย มันก็ไม่ใช่ พี อี ครับเบิร์ต เขาเรียกว่า yield เขาเรียกว่า earning yield อาเขาเรียกว่า
เออ เออ
earning yield นะ แต่ว่า <clears throat> แต่เรามาแปลเป็น พี อี เสียเนี่ย ความเข้าใจเรื่อง valuation เนี่ยมันเลยลดลงไปนะครับ แต่จริงๆแล้วอะ real investment จริงๆคือ yield อ่าซึ่ง
อืม
yield เนี่ยนะครับ ประกอบไปด้วยปันผลเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของ yield ไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย
อืม
ถ้าเราลงทุนนะครับ ซึ่งกองทุนนะเบิร์ต หลักการในการลงทุนของกองทุนเลยนะ กองทุนเลยนะ ลงทุนด้วย yield ครับ
อืม
ไม่ใช่ พี อี yield ครับ อากองทุนแบบระดับโลกเลยนะครับ
อืม
yield ครับเบิร์ต ไม่ใช่ พี อี ครับ เนี่ย ซึ่ง <clears throat> ถ้าเราเข้าใจเรื่อง yield จริงๆแล้วเนี่ย เราจะเข้าใจเรื่อง valuation เพิ่มขึ้นมากขึ้น ว่ารากฐานน่ะเป็น root อะ root อะ root cause เนี่ยของ ของการลงทุนจริงอะคือ yield ครับ ไม่ใช่ พี อี ครับ
อืม
อืม <clears throat> ซึ่ง yield เนี่ยมันจะเปรียบเทียบกับการลงทุนชนิดอื่นๆได้ทุกชนิดในโลกนี้เลย <clears throat> ทองคำ
อือ ๆ
yield ปีละ แปดเปอร์เซ็นต์ ที่ดินเนี่ย yield ก็ประมาณเนี้ย ประมาณ <clears throat> ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย ก็ว่ากันไปอะไรเงี้ย เอ๊ะ ทองคำอาจจะไม่ถึงอะไรเงี้ย yield เฉลี่ยนะครับ อ่า อย่างเงี้ย คีย์คือ แล้ว แล้วการลงทุนทุกชนิดในบนโลกนี้มันจะเปรียบเทียบกันได้หมดเลยเบิร์ต อย่างพันธบัตรก็ สองเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ อย่างตราสารหนี้ก็ let's say ถ้าเป็น investment grade นะ ก็สูงกว่านั้นใช่ไหมครับ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วแต่ใช่ไหมครับ เออ อย่างเงี้ยเป็นต้นเห็นไหม <clears throat> ถ้าเปรียบเทียบด้วย yield ปุ๊บเนี่ยมันจะเข้าใจง่ายหมดเลย
อืม
<clears throat> มันจะ compare กันได้หมดเลย
ซึ่งพูด ที่ท่านนี้ถามเขาถามหุ้นโตช้าหุ้นแข็งแกร่งด้วย ก็น่าจะ เอายิวเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในการคิดมากขึ้น
ใช่ ใช่ ถูกต้อง ถึงแม้จะเป็นหุ้น growth เนี่ย ก็เรื่อง yield เบิร์ต <clears throat> แต่เพียงแต่ว่ามันคือ
อืม
yield ในอนาคต ถูกต้องไหมครับ
อืม
อ่ะ ลองคิดภาพตามพี่สิว่า สมมุติวันนี้หุ้นตัวนี้นะ หุ้นสองตัวแล้วกันนะเบิร์ตนะ สิบ บาทเท่ากันนะครับ สิบ บาทเท่ากัน แล้วหุ้นทั้งสองตัวนี้ก็มีกำไรต่อหุ้นเลยนะ หนึ่ง บาท หนึ่งบาททั้งคู่ ก็แปลว่า yield สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องไหมครับ ถูกต้องไหมอ่า
อืม
yield คือ E ส่วน P นะ ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งคู่ แต่ปรากฏว่าหุ้น A เนี่ยนะเบิร์ตเขาเนี่ย เอ่อ สมมุติเอาแบบง่ายๆ พี่แล้วกันนะ สมมุติว่า yield เนี่ยกำไรหนึ่งบาทไปตลอด ก็แต่ว่าหุ้นตัวนี้คือ
อืม
yield สิบบาทไปตลอดใช่ไหมครับ อ่า yield สิบเปอร์เซ็นต์ ไปไปตลอดจริงไหมครับเบิร์ต แต่อีกตัวนึงเนี่ยเบิร์ต ปรากฏว่าเป็นหุ้นโตเร็วครับ ซึ่งเขาเนี่ยโตเนี่ย yield เขาเนี่ย เอ่อ เอ่อกำไรเขาเนี่ยโตไปเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่าปีหน้าเนี่ยจากสิบบาท
อืม
จากหนึ่งบาทก็เป็นบาทยี่สิบละ
อืม
ยิวเพิ่มเบิร์ตเห็นไหมไอ้ตัวนี้ ยิว สิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้ B เนี่ยนะ ปรากฏว่า ยิวเนี่ยปีหน้าก็ สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ อีกปีนึงอ่ะ ยิวกลับไป สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เห็นภาพไหมด้วยราคา สิบบาทอ่ะ
อืม
ดังนั้นคำถามคือมันควรจะซื้อด้วยราคาเท่ากันไหม สิบ บาทเท่ากันไหม เพราะยิวมันไม่เท่านี่ เห็นภาพปะ
อืม
จริงๆแล้วมันคือเรื่องยิวทั้งนั้นเบิร์ต
อืม
หุ้นโตเร็วโตช้าเรื่องยิวอย่างเดียวเบิร์ต Key actually คือเรื่องยิวอย่างเดียว คือก็ในเมื่อหุ้น B เนี่ย มันจะมียิวเพิ่มขึ้นในอนาคต ดังนั้นวันนี้ราคาหุ้นมันก็มีคนเกทับราคานี่ไง เหมือนราคาที่ดินเมื่อกี้ไงเบิร์ต เหมือนราคาที่ดินเมื่อกี้ไง
อือๆ
ว่าอ้าวเฮ้ย <coughs> มันขึ้นอยู่กับว่าใครเนี่ยมองไกลกว่ากัน มองชัดกว่ากันเบิร์ต
อืม
ถ้าสมมติพี่เป็นคนที่มองชัดสั้นสั้นมากสั้นมาก พี่มองว่าเฮ้ย
อืม
เดี๋ยวปีหน้าเนี่ย บาทยี่สิบแน่นอนกำไรอะบาทยี่สิบแน่นอน ดังนั้นพี่บอกเบิร์ตว่าเฮ้ยงั้นพี่ขอซื้อสิบสองบาท เห็นภาพปะ
อืม
เห็นภาพปะก็ยิว สิบเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิม ยิว สิบเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิม เท่ากัน ไม่ได้หนีกัน แต่แค่ว่าซื้อล่วงหน้าแล้วพี่กะว่าเผื่อเอา เดี๋ยวถ้ามันโตไปไกลกว่านั้นน่ะ พี่ก็กำไร กำไรยิวนะพูดถึงยิวนะ
อืม
เพราะเดี๋ยวปีที่สองเนี่ยยิวจะเป็น สิบสี่บาทสี่สิบตังค์ ยิวพี่ ถ้าพี่ซื้อ สิบสองบาท ยิวพี่ก็จะเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ อยู่ดี เห็นภาพปะ
อืม
นี่คีย์รากฐานของการลงทุนคือยิวเบิร์ต มันเลยทำให้ราคาหุ้น growth วันนี้มันสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น อ่า มันขึ้นอยู่ว่าใครมองชัดไกลขึ้น เช่น มีคนนึงบอกว่า เฮ้ย หุ้นตัวเนี้ยนะ สินค้าจำเป็น recurring ด้วยเบิร์ต <coughs> แล้วแบบสาขายังน้อยอยู่ เฮ้ย อนาคตเดี๋ยวสาขาเพิ่มขึ้นแน่นอน สมมตินะ สมมตินะ สาขาเพิ่มขึ้นแน่นอน
อืม
สินค้าจำเป็นอีกต่างหาก เห็นภาพปะ แสดงว่าไงครับ แสดงว่าการเติบโตเขาเนี่ยค่อนข้างชัดเจน จริงปะ อ่า ก็จะยอมซื้อที่
อืม
เอ่อ <coughs> ยอมซื้ออนาคตที่ไกลขึ้น เป็นสองปี เป็นสามปี อ่า ก็อาจจะเป็นแบบ
อืม
สิบสี่บาทไป สิบห้าบาทไป เห็นภาพปะ
อืม
นี่ เลยกลายเป็นยิวในอนาคต <coughs> นะ ประมาณนี้นะครับ <coughs> ก็เป็นที่มาของราคาพรีเมียมในวันนี้ ในวันนี้ ที่วันนี้
อา
เราจะซื้อขายหุ้นโกที่ สิบห้าบาท ทั้งๆที่หุ้นแมทชัวร์เนี่ย สิบบาทเอง
อืม
สิบ บาทเอง อ่า เพราะมันคือการสะท้อนยิวในอนาคตที่มันจะเพิ่มขึ้น ถามต่อ อ้าว แล้วราคาหุ้นโกลด์เนี่ยมันลงหนักๆเพราะอะไร เพราะยิวสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต มันไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นจริงไง ใช่ไหม มันยังไม่เกิดขึ้นไง
อืม
พอเกิดขึ้นจริงมันเป็นไปได้ที่เกิดความผิดพลาด หรือเกิดอะไรวะ ความเสี่ยงมา trigger ทำให้ เอ้ย มันโตมาได้จริง อ่ะ ปรากฏแทนที่ปีหน้าจะเป็นบาทยี่สิบ เหลือบาทสิบ เนี่ย แต่ราคามันขึ้นไปแล้ว สิบสอง บาท มันก็ต้องลงมาไง ถูกต้องไหม เหลือบาทสิบ
อืม
เอ่อ เหลือ เหลือ สิบเอ็ด บาท อย่างเงี้ย เป็นต้น จริงไหม เอออย่างเงี้ย
อืม
เห็นภาพไหมครับนะ ก็เพราะอนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน <clears throat> แต่วันเนี้ยการซื้อหุ้นการลงทุนมันคือการลงทุนเพื่ออนาคตทั้งสิ้น
อืม
ทั้งสิ้น อืม ครับ น่าจะเข้าใจ concept การลงทุนเรื่อง valuation เพิ่มมากขึ้นครับ <clears throat> ประมาณนี้
โอเค อ่ะ ละเอียดยิบนะครับ <laughs> ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ อ่า โอเค ถ้าชอบฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันครั้งต่อไปก็ สวัสดีปีใหม่ไทยสงกรานต์ด้วยนะครับ ขับรถขับลาก็ระวังดีๆนะครับ พักผ่อน ไม่ต้องดูตลาดหุ้นสักหลายวันอยู่ <laughs> เออ ได้โอกาสพักผ่อนพักสมองนะฮะ
อืมจริง ใช่
อ่า โอเคก็
นะครับ
เอ่อ ขอบคุณทุกท่านนะครับ แล้วขอบคุณมัธยาวิชั่นเซ็นเตอร์ด้วยนะครับ ที่มาสปอนเซอร์คลิปเรานะ ก็ใครอยากตัดแว่นก็ไปลองดูได้นะครับ ที่ใต้คอมเมนต์บอกว่ามาจากลงทุนกล้วยๆมีส่วนลดให้ด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่อยากเรียนคอร์สหุ้นมือใหม่ VI Turn Pro นะ เรากลับมาเปิดอีกแล้วนะครับ ในเดือนหน้านะครับ หลังจากที่คราวก่อนหุ้นปันผลไป เออ ก็เดี๋ยวอนาคตหุ้นปันผลเนี่ยจะทำเป็นแบบรูปแบบแบบ เอ่อ ไม่ ไม่ใช่สดละ แต่ว่าเป็นวิดีโอนะครับ แต่ว่าจะมีแบบแบบฝึกหัดมีควิส แล้วก็มีให้ส่งการบ้านคอมเมนต์กัน เออ แต่ว่าเพราะว่าบางคนเนี่ยซื้อไว้แล้วก็ ไปรอดูตอนอัดอยู่ดีนะครับ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวทำเป็นเวอร์ชั่นแบบ
ถูก
อี พี นึงกระชับกระชับดีกว่าให้
อืม
วันแบบวันหนึ่งมีเวลาดูปุ๊บแล้วมัน มันจบ
อืม
อีพี หนึ่ง สอง อี พี จบเป็นเรื่องๆอะไรแบบเนี้ยนะครับ แล้วก็มีให้
ใช่แล้วก็เอาสามารถจบเรื่องหนึ่ง แล้วก็เอาไปทำตาม อะไรอย่างเงี้ย <clears throat> อาค่อย
เออเออ
ๆ ทำทีละนิด ทีละนิด ทีละนิด อย่างเงี้ยนะ ก็พี่เชื่อว่าน่าจะเห็นผลมากกว่า
อืมอืมอืม
บางทีมานั่งเรียนอัดทั้งวัน อย่างเงี้ยเบิร์ต มันก็ มันก็เยอะไปหน่อย สมองเรารับไม่ ไม่หมดหรอกเบิร์ต สมองบวมพอดี อืม
ครับ <laughs> อ่ะ
ครับ
โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ